วันนี้เราจะมาดูหนังสั้นสยองขวัญกันครับ ซึ่งเป็นของทีมพี่ๆวิราฬปรัมปรา เกี่ยวกับการ makeup หน้าเพื่อไลฟ์สด แต่หลังจบไลฟ์แล้ว สิ่งที่น่าสยดสยองก็ตามมาครับ วันนี้ผมเลยจะมาดูครั้งแรกพร้อมกันกับเพื่อนครับ ว่าเราเห็นอะไรบ้างในหนังสั้นเรื่องนี้ แล้วมันจะน่าขนลุกขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะอยู่กับวิราฬปรัมปราเหมือนเดิม reaction บวกวิเคราะห์เนาะพูดถึงอองค์ประกอบศิลป์ direction ต่างๆ
อืม
ที่เขาวางไว้โอเคไหม
อืม
อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามแล้วมั้งคลิปแรกคือหนีหนี้ใช่ไหมคลิปสองผีพัดลมคลิปสามคืออันนี้เรื่อง makeup ไม่รู้ว่าเล่นทางไหนเหมือนกัน thumbnail ก็เหมือนเป็นจอโทรศัพท์ฟิลเตอร์ใน TikTok ใช่ไหม
อืม
เราเราเดาก่อนไหมว่าเขาจะเล่นมุกไหนหนังผีสยองขวัญเรื่อง makeup
ก็ต้องได้
ไปทางไหนได้บ้างวะฟิลเตอร์หน้าผีเหรอ
ถ้าอาจจะไฟดงไฟดับระหว่างไลฟ์เกี่ยวไหม หรือแต่งหน้ามาแล้วแบบอาจจะใช้เครื่องสำอางที่มันแบบ หรือเปล่า ไม่รู้
ไฟดงไฟดับจู่ๆฟิลเตอร์ที่แบบ beauty filter กลายเป็นจู่ๆหน้าค่อยๆเละในนี้ป่ะ
อะไรหรือเปล่า เออ
ไม่ไม่รู้อะแบบอาจจะเป็นไปทางนั้นโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นขอฝากโอพับเช็คไปด้วยนะครับใหม่โอพับซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตอร่อยเข้มเต็มช็อกโกแลตซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตครีมช็อกโกแลตหอมหวานช็อกโกแลตเข้มข้นผมพูดช็อกโกแลตไปประมาณห้ารอบนอกจากรส
ไม่รู้เลย อืม
double ช็อกโกแลตยังมีรส double สตรอเบอรี่ที่ผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่เพิ่มความกรุบกรอบให้กับซีเรียลและขนมอย่างลงตัวราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาและเมื่อซื้อครบสามร้อยบาทสามารถส่งสลิป เซเว่น อีเลฟเว่น All online หรือ เซเว่น Delivery มาที่เพจ โอพับ เพื่อแลกของพรีเมียมได้ฟรีเลยกินไปเล่นเกมไปเพลินมากผมบอกเลยมาครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนพร้อมๆกันรอบนะผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยดูนะโอเคอ่ะเริ่ม
เค อืม
โอ้โห sound โคตรแบบนี่เลย spooky ตึงตึงเนี่ยเออ
เออ เดิน ๆ ดึ๋ง ๆ
ใช่ใช่ไม่ไม่ได้แบบ horror ขนาดนั้น
สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิกกี้มี item ใหม่มานำเสนอค่ะ
โอ้
นี่เลยค่ะ แป้งมันนะคะ ควบคุมความมันชื่อแป้งบูเต้ค่ะทุกคน
อ่า
ไลฟ์ช่องนิกกี้นะคะ ทุกวันจันทร์เวลาหกโมงนะคะ งั้นขอไปก่อนนะคะสาวๆบ๊ายบายค่ะ
โอเคลงไลฟ์
บ๊ายบายค่ะ
ลงไลฟ์นั่นคือตัดตรงกลางออกไปเลย
อืม
ใช่ป่ะเปิดไลฟ์ก็ลงไลฟ์อ่ะทำงานเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมุมกล้องเนี่ย
เออ
<laughs> ทำไมต้องแหงนมึงเนี่ย
เมื่อยอะ เมื่อย
เฮ้ยแต่หน้าเขาแปลกๆป่าวะ
เออ หน้าเขาแปลก ๆ เปล่าวะ
แต่งเยอะเกินอ่ะ
เออ ก็เมกอัปไง เช็ดหน้า เช็ดหน้า
อย่าบอกนะเล่นมุกไหนด้
เฮ ย อะไรอะ
ีอ่ะ อุ้ย
อุ๊ย
ไอ้ยอง
อ๋อมันคือเมกอัปเหรอ โอ้
ไอ้ขี้นัก
โอ้
โอ้โห
What อา
มาแบบนี้กูนึกว่าเล่นกับฟิลเตอร์โทรศัพท์โอ้ยสัตว์
เออ นึกว่า โอ้โฮ
ไอ้เชี่ยนี่ลอกหนังกำพร้าเลยนะ
เออ ก็ว่า
โอ้โห เอาเรื่องจัด
เออ
นึกว่าจะเล่นกับฟิลเตอร์ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ใช่
<laughs> หน้าจริงเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้โฮ
หมูแดง
เออ
<laughs> หมูแดงมากๆ
อุ๊ย เขาเมกอัปแบบ
โอ้
เดือดจัด ๆ
โอ้โหกูแสบแทนว่ะ
โอ๊ย แสบ
โอ้โหแตงกวาแล้วแตงกวามันมีน้ำนะ
แสบ เออ
ทำเพลง
สบาย ๆ ทำเพลง
โอ้ เออเจ้าขนลุกดีว่ะ
อา
ก็คือไม่มีพงมีผี
ไม่มีผีสยองขวัญ
แต่แต่เล่นกับความสยองความขนลุกร่างกายคนนะ
ใช่ ใช่
เอออ่ะ
คือที่เราเดากันตอนแรกอะ
เออ
หักมุมนะ
อ่ะใช่
หักทุกทฤษฎีที่เราคิด
คิด ก็คิดก็เปิดมาก็เป็นฟิลเตอร์ก็คิดว่าจะเล่นกับฟิลเตอร์เว้ยเพราะเหมือนเคยเห็นพล็อตแบบว่าแบบ
เออ เอออาจจะไลฟ์อยู่แล้วเจออะไรหรือเปล่า เออ
แบบมันมันจะมีเหมือนหนังต่างชาติบางที่แบบสไลด์ฟิลเตอร์ไปสไลด์ฟิลเตอร์มาแล้วไปเจอฟิลเตอร์แปลกๆแล้วก็เลยลองใช้อะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วฟิลเตอร์มันก็เริ่มเละหน้าตัวเองเละขึ้นเละขึ้นแล้วกลายเป็นหน้าจริงๆเละตามฟิลเตอร์ไป
เออเออ
เออคิดคิดว่าแบบนั้นตอนแรกความก็แบบนั้นแต่ก็คือไม่พูดอ้าวอ้าวเหี้ยไม่ใช่วะ <laughs> บิดบิดเลยโดนหลอกวะเนี่ย
เออ ไม่ใช่ว่ะ โอ้โฮ ฉีก ฉีกจัด
เออฉีกจัดก็คือแต่งหน้าจริงๆแล้วก็ยังมาใช้ฟิลเตอร์สวมอีกทีหนึ่ง
แล้วแล้วตอน ใช่
อ๋อ โอเคอันนี้ดูไม่ดูไม่ออกเลยนะว่าหน้าแบบหนา
อืม เมะ
สาวๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ตอนแรกอะที่มึงทักอะว่าแบบ หน้าเขาแปลก ๆ เปล่าวะ ตอน
ใช่
วันนี้นะคะนี้ก็มี item ใหม่มานำเสนอค่ะนี่เลยค่ะ
แรกคิดว่าเออมันแต่งหน้าแบบว่าเมกอัป แล้วก็จะ เดี๋ยวจะเช็ดหน้าอะไรอย่างงี้
เออเออ
แป้งมันนะคะ
เนี่ย
เออ
ควบคุมความมัน
ดูฟิลเตอร์โทรศัพท์เห็นไหมแบบจัดๆเลยอะแบบหลอกๆเลยอะคือแบบว่า
ดูดิเต็มมาก เออ
เต้ค่ะทุกคน
คนดูดูแบบอ๋อฟิลเตอร์ก็ฟิลเตอร์
นะคะทุกวันจันทร์เวลาหกโมงนะ
อืม
แต่พอตัดหน้าจริงมา
คะ ก่อนนะคะสาวๆ
ถ้าดูเผินๆก็ไม่แย่นะเว้ยอันนี้ดูเงี้ยเห็นไหม
อาใช่
ก็ไม่มีอะไรนะ
อืม ๆ
คิดแต่กูสงสัยเรื่องของ makeup effect ว่ะทำยังไงวะ
เมกอัปเอฟเฟกต์แม่ง
อันนี้เห็นละ
โอ้โฮแต่เขา
เพราะว่ากล้องเริ่มเข้าใกล้แล้ว
เห็นแล้วตรงตรงตรง ใช่
เนี่ยมันดูดูหน้าหนาปกติ
ตรงไรผมอะ ตรงไรผมมันเห็นชัดอยู่แล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่ตรงตรงตรงลายผมตรงลายผมเห็นชัด แต่คือเขาทำยังไงวะคือ จำจำ makeup effect คือหน้าชั้นแรกที่ paint ครั้งแรกคือเป็นเป็น paint เรื่องของ skin ใช่ไหมเรื่องของหน้าแดงใช่ปะ
อืม ใช่
ใช่ไหมถ้าจะ paint ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกคือโซนแดงๆใช่ไหม
อืม
แล้วครั้งที่สองคือคือโซนที่มันหนาออกมาใช่ปะ
ใช่ โซนที่หนาว
อ้าวแล้วแล้วเวลานักแสดงเล่นเวลาขูดเนี่ยเขาไม่กลัวไปขูดสีแดงออกเหรอวะแบบเห็นผิวจริงหรือว่าไอ้สีแดงคือเป็นสีที่ทาแล้วมันแห้งแล้วแล้วก็เลยแบบขูดไปเลย
กูว่ามันอาจจะเป็นเมกอัป สอง ชิ้นเปล่า แต่มันก็จะหนามากอะนะ
นั่นน่ะดิทำทำไมถึงแบบเล่นขูดวะอันนี้แบบเออต้องยอมรับเลยว่าเขา
อืม
makeup สองชั้นนะคือเนี่ยหนึ่งชั้นแล้วก็หน้าหนาอีกหนึ่งชั้นใช่ไหมแต่กูสงสัยว่าไอ้ตอนเขาขูดอ่ะเขาไม่กลัวขูดโดนตรงนี้เหรอแบบให้สีสีข้างในมันถลอกไปอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เออ
ให้เห็นหน้านักแสดงจริงอ่ะหรือว่าไอ้ชั้นแดงๆนี่คือมันแห้งแล้ววะมึงว่า
กูว่าแห้งแล้ว เขาอาจจะแบบว่าโบกเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
กูไม่แน่ใจว่าทางเทคนิคเขาใช้อะไรอะ อาจจะเป็นอะไรที่มันนิ่ม ๆ อะ เขาเรียกอะไร ซิลิโคนเหรอ?
อ๋อโบกทีนึง
แปะเอาไว้ เหมือนปั้นเอาไว้อะ แล้วก็กรีดเป็นรอยไว้แล้ว แล้วก็แปะลงไปหรือเปล่า
หรือมันมันมีอะไรของผู้หญิงวะที่เรียกที่แบบว่าทาทาแล้วแบบทาทับทับทับเยอะให้มันหนาๆอย่างงี้ป่ะเขาเรียกอะไรรองพื้นเหรอ
เพราะว่าเคยเห็นอยู่ รองพื้น โอ้โฮ มันก็ไม่น่าจะได้ขนาดนี้เปล่า
เหรอวะเออไม่รู้ว่ะ
ยังไงกูเออ กูว่ายังไงก็ต้องปั้น เพราะว่าตอนกู กู กูเห็นแบบตอนทำงานแล้วเขาทำเมกอัปอะ ไอ้เหี้ย เขาก็หล่อจมูกอะ ขึ้นเป็นสันอะ เขาก็จะต้องแบบหล่อซิลิ
อ๋อหล่อให้เป็นโครงแต่คือแบบไม่ไม่ศัลยกรรมยิงเหมือนหล่อๆขึ้นมา
ใช่ ใช่หล่อขึ้นมา
โอ้
เพื่อเอาไว้ถ่ายแบบว่าแฟนซี คอสเพลย์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคก็เป็นพล็อตที่นี่ดีว่ะ
ฟีลนั้น โอ้โฮแต่ texture กล้ามเนื้อตรงหน้านี่คือ
ใช่ใช่แต่คือนี่จัดดูดิเนี่ยดูดิดูดิ anatomy ของหน้าดูดิเห็นปะลองกล้ามเนื้อแก้มเนี่ยมาหมดเลย
เออกล้ามเนื้อใช่ไหม เออ
ไอ้เหี้ยจริง
นะ เก็บมาละเอียดนะเนี่ย
แอบนึกถึงอันนี้เดียวว่ะ
กูนึกถึงหุ่นวิทยาศาสตร์อะ
อ่ะใช่ใช่วิทยาศาสตร์กูแอบนึกถึงเรื่องนี้เลยว่ะ He took his skin off for me อ่ะ
ทำไมวะ?
อันเอออันนี้กูไม่ได้ดูกับมึงนี่ว่ะเออกูดูคนเดียวคือเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ อืม เออ ๆ
คือเรื่องมันคือแบบว่าตัวผู้หญิงอะตัวผู้หญิงตัวเมียอยากให้ผัวเอาผิวหนังออกเว้ยเพราะเหมือนเป็นโรคจิตชอบผิวหนังข้างในที่เป็นเป็นเลือดแดงๆอะเออแล้วตัวผัวก็แบบทำให้เว้ยอยู่มาวันหนึ่งคือเอาเอาผิวหนังชั้นชั้นแรกชั้นบนออกไปเลยอะจนเหลือแค่อย่างเงี้ยเออแล้วตัวเมียก็แบบชอบมากแบบหลงรักผัวมากอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ
อืม อืม เออ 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 เออ
เออแต่ทีเนี้ยปัญหาตามมาคือเรื่องของการใช้ชีวิตเว้ยแบบโซฟาเปื้อนเลือดเห็นไหมเนี่ยมันเป็นรูปโซฟาเออหมอนเหมือนคือต้องซักทุกวันเพราะเลือดมันไปติดเว้ยเออแล้วก็แบบมีปัญหากันทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะจนสุดท้ายเหมือนแบบถ้ากูจำไม่ผิดนะคือตัวผัว
เออ เออ ๆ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  หมอนเหมิน อืม อา อืม
บอกเมียประมาณว่างั้นก็คุณก็เอาออกบ้างสิจะได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วก็แล้วก็ตัดจบเออมันมัน
จบๆเออ
feel ประมาณนั้นคิดว่าน่าจะแบบ makeup feel feel นี้นะที่แบบเห็นกล้ามเนื้อแล้วก็เหมือนแบบหุ่นวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ๆ
เออ makeup แดงๆให้เห็นกล้ามเนื้อข้างใน <laughs> โอ
กล้ามเนื้อเอากล้ามเนื้อมาแบบว่ามา
เค
มาดิไซน์กับ คลงกับผิวคน
เออ อ่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่มีผีเลยไม่มีความ
ไม่มี
ไม่มีความผีเลยไอ้เดฟหนีนี่ก็ยังมีความผีอยู่
อืม ใช่
ผีพัดลมก็ผี
มีความผีใช่
ใช่อันนี้คือไม่มีผีเลยอ่ะ
เออเขาอยากลองฉีกไง
เออไม่มีผี
ลองเล่นอะไร
เออเขาอยากเล่นแบบไอ้นี่นะแบบว่าอารมณ์แบบว่าเรื่องของความขนลุกของร่างกายเรื่องของเลือดเนื้ออะไรเงี้ยเออความสยองขวัญบนร่างกายโอเคครับก็ขอฝากพวกพี่ๆทีมวิราฬปรัมปราด้วยนะครับรอติดตามผลงานอยากให้พี่เขาลงแบบทุกอาทิตย์เลย
<unintelligible> เออ
กูบาปไปบ้าง
<laughs> เออพี่เอาถามกูก่อน
มึงถามทางกูก่อนว่ากูจะทำแต่ละตอนเนี่ยดูดิเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณสองสามตอนมั้งเออเราเราดูครับเราดูเป็น short video ที่จริงอยากทำอะไรแบบเงี้ยมานานแล้วเว้ยกูอยากทำมากแต่มือไม่ถึงไม่ได้จบภาพยนตร์มาอะไรเงี้ยอ่ะรอเสพแล้วกันเราเป็นสายรอเสพ
รอดูรอดูรอดู เออ มือไม่ถึง เออรอเสพแล้วกัน
<laughs> เออสายรอเสพโอเคครับติดตามมาในคอนเทนต์หน้าครับผมสวัสดีครับ
เออ ครับ
เจอกันครับ